鼠牛功夫高，虎兔胆气豪。龙在左，蛇在右，马要匆匆齐来到。猴鸡相召唤，公主来帮忙。十二大侠赛金刚，十二大侠赛金刚。
古老的传说，唱着不老的歌谣，风雨飘摇的江湖，有情是传说暗藏。
狗来无影，鸡犬自无踪。羊在西，马在东，蛇龙出，我一阵风。虎兔狼为鼠牛百阵中。十二大侠有神功，十二大侠有神功。
说一段难绝，悲叹中华好武功，唱一曲南腔北调，神州好逍遥，满天星光照我少年郎，千里还家乡。
เป็นเพราะเจ้าเราตกลงมาแล้วจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
<laughs> สิ่งสำคัญคือไปหาอะไรกินก่อน
หนีแล้ว โอ้ยบังอาจจ่ายค่าเสียหายมาเร็วๆเลย
เฮ้อวันนี้เจ้าจะได้เห็นความร้ายกาจของหมัดเทวะยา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 
โอ้ ย
ยา
โอ้ยโอ้ยเออเออเออเจ้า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 หนูฝากเอาไว้ก่อนเถอะแค่แค้นนี้ต้องชำระ เออเออหน่อยไหนเจ้าเจ้าเจ้าหนูฝากไว้ก่อนเถอะแค่แค่แค้นนี้ต้องชำระ ข้าจะไปตามพี่ชายหมูป่ามาจัดการกับเจ้าเฮ้ย
พี่ชายหมูป่าเหรอ โอ้ ใช่แล้ว
หรอเออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหรอ
อ้ายข้าเองก็ไม่รู้ข้ารู้แต่เพียงเจ้าหมูอุดอุดนั่นเพิ่งจะถูกเจ้าอัดสั้นน่วมเลยฮะฮะ
<laughs> ฝีมือเจ้าไม่เลวเลยนะ
ฮ่าเท่าแก่ข้าแค่ช่วยท่านสั่งสอนเขานิดหน่อยไม่ต้องขอบคุณหรอกถือว่าเป็นค่าบะหมี่ก็แล้วกันนะ
<laughs> ไม่ได้
ฮะ
<laughs> เจ้าหนูมองดูสิเจ้าทำลายข้าวของของข้าพังเสียหายหมดข้าว่าเจ้านั่นแหละนะต้องชดใช้ค่าเสียหายมาให้ข้าเดี๋ยวนี้เลย
โอ
อ๋อ้
โอ้ย
โอ้ย
แต่แต่ว่าเราเราเราไม่มีเงินเลยอ่ะ
เหรอ <laughs> งั้นเอางี้พอดีว่าข้ากำลังขาดคนช่วยงานที่ร้านอยู่พอดีเจ้าทำงานชดใช้ก็แล้วกันฮะ
อ๋อ โอ้ยก็ได้
โอ้ยเจ็บใจเฮ้ยฮะเออ เออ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 
อืม
เออเออเจ้าปากแหลมตามเข้ามาจะมีของให้กินเหรอ
อืม อืมโถ่หัดใช้สมองหน่อยสิไม่ได้ยินเจ้าหมูนั่นพูดเหรอ
เออ เอออะไรอ่ะ
<laughs> แสดงว่าหมูป่าปังจูต้องเก่งกาจ เสียวไห้
เออ
คราวนี้เจ้าหนีไม่รอดแน่ <laughs> เอาเฮ้ยตามไปแล้วดิ
น่าโมโหจริงเลยมันทำให้ข้าต้องอับอายต่อหน้าผู้คนข้าไม่ปล่อยมันไว้แน่นอนเย้โอ้ยนี่ก็เจ็บอีกแล้วไม่ได้ไม่ได้เออแบบนี้ไม่ไหวเออจะบ้าตายข้าต้องไปเรียกพี่ชายเข้ามาช่วยแก้แค้น
อืม
อย่า เออเจ้าเด็กบ้าตายเถอะตาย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 ซะเลยตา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 ยโย่ เหนื่อยเหนื่อย ฮะฮะ เฮ้ยแล้วขำอะไรมีอะไรน่าขำ เฮ้ยไปตายซะไปโอ้โหเม่นแทงมือขา ขนาดเม่นยังรังแกข้าเลยเฮ้ยอยากตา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 ย
อืม อืม
เออ
ฮะท่านก็คือน้องชายหมูป่าปังจูแห่งด่านเฉาหยางใช่ไหม <laughs> ข้าชื่อปากแหลมส่วนเจ้านี่ชื่อตาโต
หวัดดี
เรามาเพื่อช่วยท่าน
ไม่ได้มาช่วยเหลือข้าเลย
ได้ยินว่าท่านกำลังจะไปเรียกพี่ชายหมูป่ามาช่วยแก้แค้นเราก็มีเรื่องอยากจะไปปรึกษาเหมือนกันน่ะ
เออ
<laughs>
ฮะ มีเรื่องอะไรกับพี่ชายของข้าฮะ
อ่าคือว่าตอนนี้พวกเราอยากปรึกษาเพื่อหาวิธีกำจัดเจ้าเด็กนั่นและข้าก็คิดไม่ออกว่าจะจัดการยังไงดีนะสิ
เอ๊ะ ฮะนี่เด็กที่เจ้าพูดถึงมันใครกันน่ะ
โอ้ก็เจ้าเด็กอวดดีที่อยู่ร้านขายบะหมี่นั่นยังไงเล่า
ฮะเอ้ยนี่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ
อืมข้าว่าพวกเรามาร่วมมือกันดีกว่า
เออเนี่ย
แล้วก็ให้พี่ชายท่านช่วยอีกแรงเป็นไง
เฮ้ยถ้างั้นก็ไปหาพี่ชายเขาด้วยกันเลยไป
อื
ตามมา
ม
อืมอร่อยจังเลย
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเสร็จยังหิวแล้วกินวันนี้นะ
อร่อยมาก
ใกล้เสร็จแล้วรอ
ช้า
เออ
สักครู่นะ
จังเลย
เอาเพิ่มมะ
ใจเย็นเย็นร่มร่ม
เออสั่งวันนี้เก็บวันนี้
แป๊บเดียวของอร่อยต้องรอนานนิด
เออเอาก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยนะ
เออ
ฮะ
อุ้ยมีด้วยเหรอมี
เฮ้ย
ก๋วยเตี๋ยวหมูคนขายหรือไง
หมูเหรอ
หุยบ้าที่สุดเลยใช้ขั้นนวดแป้งเนี่ย
ว้าว
โอ้โห โนโนโน
ว่าแต่ทำเพลงอยู่นั่นเร็ว
แป๊บหนึ่ง
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอ้ยหิวแล้ว
โอ้
ย่า เฮ้ยจ้ะ
อูตาตุหลงฝีมือสุดยอดเลย
แน่นอนเฮ้ย
ยอดยอดที่สุด
ย่า
ว้าว
ว้าว ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
อิ่มแล้ว
ยัง
ยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยรีบไปไหนแล้ว
รอนานเกิน
พร้อมเสิร์ฟ
โอ้ยข้ารู้สึกว่าเขาต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆเลยโอ้ยโอ้โอ้ย
บ้าเอ้ยบ้าบ้าบ้า เฮ้ยรู้งี้ไม่น่ารับปากเลยเย้ย
โอ้ยนี่เจ้าเป็นอะไรอะทำไมต้องระบายกับแป้งด้วยเนี่ย
เฮ้ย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 
นวดแป้งเสร็จหรือยังอ่ะ
ฮะ
เอ๊ะ เฮ้ย
โอ้มีอะไรอ่ะ
อ่ะเนี่ยเจ้าลองดูสิ
โอ้ย โอ้ย โอ้
โอ้ย
โอ้
อืม
เละเลย
เฮ้ยโอ้ยเมื่อย เฮ้ยเสียวหายเอ้ยออกมาเก็บโต๊ะหน่อย แล้วอย่าลืมล้างชามด้วยนะ
อ่าเก่งมากๆเลยสะอาดหมดจดฮ่าข้าไปดีกว่า
อืม เอ้ย
ไอ้เชื่อโอ้โอ้ย
งานตั้งเยอะแยะทำเท่าไหร่ก็ไม่หมด
เฮ้ย เจ้า
ไม่น่ารับปากเลย
โอ้ยเหม็นชะมัดเลยเจ้าเด็กบ้าป้าผ้าขี้ริ้วใส่ข้าทำไมข้าเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะเนี่ยโอ้ย
มันน่าโมโหจริงๆ
โอ้ยจะโมโหทำไมเจ้าอยากรับปากทำงานใช้หนี้เองนี่
ยังจะพูดอีกนะเพราะเจ้าอยากกินหมี่ข้าก็บอกแล้วไงว่าไม่มีเงินผิดที่เจ้านั่นแหละโดเรมี
เอ้เน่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 เอาเต้าหู้ไปล้างเลย
เฮ้ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้ดูดวดแป้งทั้งวันไม่จบไม่สิ้นยังมีเต้าหู้มาเพิ่มอีกก็ข้ายังมีงานใหญ่ที่ต้องทำนะ
บ่นบ่น
เฮ้ยได้ยินที่ข้าพูดหรือเปล่า
อ่า
ไม่มีหู
ฮะอ๋อ
โอ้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 
อ๋ออ๋อ ระวังอ๋ออ๋อ
โอ้โอ้
นั่นไงเราโธ่เอ้ย
โอ้ หัวเราะเหรอ หัวเราะทำไมหยุดเลยนะไม่ต้องหัวเราะเลย
อืม <laughs> ความสุขความทุกข์ต่างพากันทวินหา เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ถาโถมเข้ามาสุดท้ายผู้กำหนดคือตัวเรา
ท่านพูดเรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ โอ้ยจบ นี่ไง
ว้าว
ก็แค่โยนเต้าหู้ไม่เห็นจะยากเหรอ
<laughs> ถูกต้องถูกต้องแค่โยนเต้าหู้มันจะยากตรงไหนล่ะเทียบงานใหญ่เจ้าไม่ได้หรอก
ถ้ารู้แล้วก็รีบปล่อยเข้าไปสักทีสิ
อ๋องั้นเหรอ
โอ้อุ๊ย
อืม
นี่เชื่อหรือเปล่า ข้าน่ะมีวิชาหมัดเทวะด้วยนะโอ้
อื
โย
มเนี่ยนะบัตรเทวะ
โยโยโย โยโย
โอ้ยร้ายกาจสุดๆแม่ต้องมีบางเรื่องที่เจ้าเคยคิดว่าทำเองได้ง่ายๆใช่หรือเปล่า
ก็ต้องมีอยู่แล้วจะให้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยข้าอยากให้เจ้ารับเต้าหู้นี่ไง
เรื่องแค่นี้เองสบายสบาย ฮึ
<laughs> มารับให้ดีนะ
อึ๊บ
อืมไง
อุ้ยไม่เห็นจะยากเลยเออเออเกิดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่เห็นจะยากแต่ว่า
ขอลองอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> โยนไปแล้ว
ฮึบเอ้ยเอาไหมเฮ้ย โอ้ โอ้ย
หอยเต้าหู้เละหมดน่าเสียดายจริงๆ
<laughs> สหายน้อยอย่าทำหน้าบึ้งสิต้องยิ้มเอาไว้หากไม่สบายใจอะไรก็ต้องหัวเราะออกมาดังๆไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้หรอก
อ๋อ
อุ้ยงอนเออ
พี่จ๋าพี่จ๋า
อ๋อ
มีคนแกล้งข้าพี่
ไหนไหน โอ้โหลิ้นดีเหลือเกิน
เว้
โอ้ย
ยโอ้
เฮ้ยจะว่าไงนะ
ย
เออเออเออพี่ครับดูดิดูดิข้างนี้ช้ำไปทั้งตัวเลยถ้าต้องไปช่วยแก้แค้นนะพี่
เออ้
โอ
พี่จ๋าพี่
<laughs> ดูเก่ง
เออเออ
นี่ได้ยินที่ข้าพูดเปล่ามีคนรังแกข้านะ
<laughs> พูดใส่ไฟหน่อยดิ
อืมอืมเพิ่มเพิ่มหน่อย
ใส่ไฟเหรอเออพี่ชายพี่ชายเขายังพูดดูถูกเราอีกด้วยอ่ะเขาพูดว่าจะให้เขี้ยวหักหน้าแบน
อืมเพิ่มหน่อย เออแต่อย่างนั้น
ฮะฮะ
บี้ทั้งพี่ทั้ง
เยี่ยมเลย
ฮะ
น้องไปเลยเขา
อย่างนั้นแหละ
โอ้โห
ตั้งใจพูดจาดูถูกเหยียดหยามชื่อเสียงของพี่ชัดๆ
ฮะ
อืม
เลยอ่ะ
วันวันข้าเห็นแต่เจ้าเอาแต่เที่ยวระรานผู้คนไปทั่ว ก็สมน้ำหน้าแล้วนี่
เอา
เฮ้ย นี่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  นี่
โอ
เป็นไงล่ะ
โอ้โห
้ไม่ต้องซื้อค้อน
มีฝีมือ
เออแสดงว่าพี่ไม่ยอมช่วยข้างั้น
เลย
นี่มานี่มานี่มันต้องพูดแบบนี้
ดิ พูดไงอ่ะ
ฮะ อะไร
เออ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 
เออ
เจ้าเป็นน้องชายข้าแต่ก็ไม่ควรทำตัวอวดเบ่งเป็นอันธพาล
อุ้ย
เอ้ย
แล้วก็ไม่ควรคบกับเพื่อนเลวๆพวกนี้ด้วย
อุ้ยไปดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
อากาศแห้งแล้งระวังฟืนไฟ
เฮ้ย อืมเฮ้ยข้าไม่เชื่อหรอกเอาไหม ฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าได้เลยฮัชโชเดะ
ฮึบ เฮ้ย ข้าต้องรับให้ได้เอาไหม
ฮ่าตาตูหลงสั่งให้เจ้าจัดการเจียเต้าหู้ไว้ให้เรียบร้อยด้วยอย่าลืมล่ะ
ไม่ต้องยุ่งแล้วนะรีบๆโยนเต้าหู้มา
โอ้ยข้าอุตส่าห์เตือนด้วยความหวังดีแท้ๆนะ
โยนมาเร็ว เฮ้ย เอ้ยโอ้ยเอาไหมอุ้ยเอาไหม
ก็สุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
รับ
โอ้ยโอ้ยไม่เชื่อหรอกเอาไหม
โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยหมดหน้าที่ของข้าแล้ว
โดเรมีโยนมาเร็วๆสิ
ฮะโยนเหรอนี่เจ้าดูนั่น
ฮะ
เต้าหู้หมดเกลี้ยงเลยเห็นไหม
โอ้ยทำไมไม่เตือนข้าข้าคิดว่าคิดว่ายังเหลืออีกเยอะ
อ้าวก็ข้าเตือนไปแล้วนะ
วิข้าไม่สนอ่ะไปเอาเต้าหู้มาเดี๋ยวนี้
อะเฮ้ยเฮ้ยหัดมีเหตุผลบ้างสิเฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย
เจ้าเป็นนักษัตรเทพเตาไฟส่งเจ้ามาช่วยข้าถ้าไม่ยอมช่วยนะ ข้าจะฟ้องเทพเตาไฟว่าเจ้าใจดำแล้งน้ำใจต่อข้า
เจ้านี่โถเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงข้าต้องเห็นเต้าหู้
โอ้ยจังได้เหตุผลสิ้นดีข้าสุดจะทนแล้วนะ โอ้ เฮ้ยมาผจญภัยบ้างก็ดี เทพเตาไฟเมื่อไหร่ข้าจะได้เจอท่านอีกนะ เทพเตาไฟ ข้าคิดถึงท่านนะโอ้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  โอ้โอ้ฮะฮะฮะ โอ้ ฮะ ฮะจริงสิต้าตูหลงแห่งด่านเฉาหยางทำไมทำไมถึงดูไม่เหมือนคนธรรมดา ข้าว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย สายตาบวกกับรอยยิ้มเหมือนปิดซ่อนพลังอันแก่กล้า เออ หรือว่าเขาคือเออเฮ้ยไม่มีทางหรอกคนขายบะหมี่คงไม่ใช่อ่ะ ใช่ ข้าจะจะฟุ้งซ่านไปใหญ่แล้วนะ
อากาศแห้งแล้งระวังฟืนไฟ
โอ้ยเต้าหู้เต้าหู้ ข้าจะไปหาเต้าหู้ได้ที่ไหนกันเนี่ยโอ้ย เฮ้ย เต้าหู้ ฮะฮะ ข้าได้กินเต้าหู้ฮะ ฮะ โอ้ยน่าจะเป็นที่นี่แหละ โอ้ลาลาเต้าหู้เยอะแยะเลย <laughs> ฮ่า
เหรอ
โอ้โอ้ โอ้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 แย่แล้วเสร็จแน่เลยโอ้ย
เจ้าหนูตัวเหม็นกล้าขโมยเต้าหู้ข้าเหรอฮะ
โอ้ยเสียวหายช่วยข้าด้วย
โอ้
เสียวหายเสียวหาย
โดเรมีโดเรมีปล่อยโดเรมีนะปล่อย
พวกเจ้า รู้จักกันเหรอ เจ้าหนูตัวเนี้ยขโมยเต้าหู้ของข้ามันน่านักไหมล่ะ
ฮะ ขโมยเต้าหู้โดเรมี
เออเออเออพอได้เต้าหู้ก็ก็ดีใจจะลืมจ่ายเงินเลยอะจริงๆนะ
โอ้โอ้ขอขอขอโทษครับผิดที่ข้าเองอะโดเรมีอยากเอาเต้าหู้มาให้ข้าเขาเขาไม่ได้ตั้งใจโปรดยกโทษให้เราด้วยนะครับ
อืม
แม่จ๋า
อืม
พี่เขาขอโทษแล้วอ่ะ อภัยเขาเถอะนะ
นะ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 
เอาไหมคะเอาเต้าหู้ให้สองก้อน
อืมอ๋อรอสักครู่นะ ครั้งนี้ข้าไม่ถือสาเจ้าแต่อย่าให้มีครั้งหน้าอีกเข้าใจไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
เต้าหู้ธรรมดาสองเต้าหู้ถั่วแดงสองแล้วก็เพิ่มเต้าหู้ไข่อีกสี่ด้วยนะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ว้าว
อ่ะคราวหน้ามาอุดหนุนอีกนะ
ขอบใจนะ
เว้ย
เฮ้ย เจ้าหนูน้อยใครให้ทำแบบนั้นนะฮะรีบกลับบ้านไปซะไป
ดูยิ่งใหญ่เหอะเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เก๋าเก๋า
ไม่มีใครกล้าหรอก
ไม่ต้อง
หรือจะเอาหรือจะเอา
อุตส่าห์วางแผนซะดิบดี
อืม
เออ นี่ลูกพี่ปากแหลมพี่เขาไม่ยอมช่วยแล้วเราเอาไงต่อดีแบบเนี้ย
อ๋อเออเออ
เฮ้ย ยังจะถามอีก
โอ้
อืมแต่ไม่ว่ายังไง ข้าก็จะไม่ปล่อยเสียวหายง่ายๆแน่ ฮะ
โอ้ยเหม็นมาก
มันจะแย่อยู่แล้วใครทำอะไรอ่ะ
ประทัดดอกไม้ไฟดูดิหูเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ย เตือนหลายครั้งแล้วว่าอย่าผายลมในเมือง
พลุยักษ์
เฮ้ยฮะ
เออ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 เฮ้ยเคยอยากจุดจังเลยอ่ะ
อืม เฮ้ย <laughs> ใช่แล้ว
ฮะอะไร
นี่เขามีไอเดียแล้วล่ะนี่เป็นอย่างนี้นะเราต้องทำแบบนี้
เออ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 ดีดีเออกูได้เดีย
เจ้าต้าตูหลงบ้าใช้ให้ข้าหั่นเต้าหู้แล้วยังใช้ให้มาตัดฟืนอีกอ่ะ โอ้ยเหนื่อยจะตายชัก
โอ้ยเสียดายที่ข้าช่วยไม่ได้
เฮ้ยเร็วดิเตรียมพร้อมหรือยัง
เออใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ
<laughs> ดูสิเสียวหายจะหนีไปไหนพ้น <laughs> ฮะ
ฮ่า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 ข้าก็อยากรู้ว่าเขาจะวิ่งเร็วกว่าพลุไหมอ่ะ
นี่เตรียมพร้อมเหมือนยังอ่ะ
อุ้ยพร้อมสุดๆเลย
เอาละเอาละนี่
เออเลยเอาเลยมามา
พอเห็นพวกเขาผ่านมานะข้าก็จะรีบให้สัญญาณนกหวีดจากนั้นก็จุดพลุที่พวกเราเตรียมเอาไว้ได้ทันทีเลยถ้าได้ยินปุ๊บก็ยิงปั๊บเลยเข้าใจ
เออ โอ้กูได้ดีอ่ะ
อุ้ยเข้าใจง่าย
เออ
ใช่เลย
<laughs>
เอาถ้างั้นพวกเราเข้าประจำที่ได้เลย
ได้ได้ได้
โอ้ยได้เลยเจ้าตาโต
อ่าอ่า เออ
รีบซ่อนตัวเร็ว
เออซ่อนซ่อน เออกินแล้วหนุกหนาน
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยไว้ตรงนี้ เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ ไม่รู้ว่าต้องอยู่ช่วยงานไปถึงเมื่อไหร่นะเนี่ย
มีให้กินมีที่ให้อยู่เข้าว่าสบายดีออก
ดีกับผีนะสิ
อ๋อ
ตามแผนที่วางไว้อยู่
โอ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
รีบจุดพลุเร็วเข้าเร็วสิ
โอ้ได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 ้จุดจุด
เสร็จแน่นอน
เออพูดพูดเฮ้ จุดแล้ว
ว้าว
ยิงโดนแล้วยิงโดนแล้วยิงโดน